พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ผมจะมาพูดถึงขั้นตอนการจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ ขั้นตอนการจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมจะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง กรณีบุตรบุญธรรมเป็นผู้เยาว์ ต้องผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมก่อน โดย กรณีที่ผู้ขอรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือต่างประเทศ ให้ยื่นคำขอพร้อมหนังสือแสดงความยินยอมของบุคคลผู้มีอำนาจให้ความยินยอม ณ ศูนย์อำนวยการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม กรมประชาสงเคราะห์ และกรณีมีภูมิลำเนาอยู่ในต่างจังหวัด ให้ยื่นคำขอพร้อมหนังสือแสดงความยินยอมของบุคคลผู้มีอำนาจให้ความยินยอม ณ ที่ว่าการอำเภอหรือกิ่งอำเภอหรือที่ทำการประชาสงเคราะห์จังหวัด และเมื่อคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม อนุมัติให้มีการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมได้ ให้นำหนังสือแจ้งคำอนุมัติของคณะกรรมการดังกล่าว ไปร้องขอจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม ณ ที่ว่าการอำเภอหรือกิ่งอำเภอหรือเขตแห่งใดก็ได้ สอง นะครับ กรณีผู้เป็นบุตรบุญธรรมที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ผู้จะรับบุตรบุญธรรมหรือผู้จะเป็นบุตรบุญธรรม สามารถดำเนินการยื่นคำขอจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมได้ณที่ว่าการอำเภอหรือกิ่งอำเภอหรือเขตแห่งใดแห่งหนึ่งก็ได้ โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมครับ กล่าวโดยสรุปก็คือ กรณีบุตรบุญธรรมเป็นผู้เยาว์นะครับต้องผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมก่อน แต่กรณีที่ผู้เป็นบุตรบุญธรรมบรรลุนิติภาวะแล้วก็คืออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้ว จดทะเบียนได้โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ